สวัสดีค่ะพบกับมินนี่ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มินพามากินCQK หมาล่าหม้อไฟตอนนี้ดังมากเลยอะภายในร้านนะคะ ตกแต่งบรรยากาศแบบจีนทั้งนั้นเลยแหละ แม้กระทั่งเด็กเสิร์ฟนะ ก็ยังพูดจีนเลยอะ เดี๋ยวมินรอสั่งเมนูอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมาล่าหม้อไฟที่นี่เป็นยังไง
เลือกเมนูก่อนค่อยไปตักน้ำจิ้ม
ต้องใส่อะไรบ้างเอ่ย
อ่ามีสูตรข้างบนค่ะเป็น
อ๋อ ก็คือให้พี่เลือกผสมตามสูตรข้างบนนี้เลยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ก็มีพริกป่นส่วนผสมที่เข้ากันดี อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ สูตรอะไรเนี่ย
อันไหนคะ
สูตรนี้คือสูตรอะไรอ่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้เป็น สูตรที่ทานพวก กึ๋งเป็ดนะคะแล้วก็ไส้เป็ด แล้วก็ผ้าขี้ริ้วเนื้อวัวเงี้ยค่ะ
มีซอสงา
กินด้วยกันได้ เด็ด
น้องเขาทำดีใช่ป่ะ
ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงใส่มะนาวหน่อย นี่ไม่อยากจะกินเลยอะแต่ว่าอยากลอง
ไม่เป็นไรมันเป็นโปรตีน
อยากชิมน้ำซุป
แต่ต้องใส่น้ำตาลนิดนึง
ใช่ต้องไปใส่น้ำตาลมันมีน้ำตาลให้ด้วย ผักใส่เลยไหม
แต่คนจีนมันจะกินทีละอย่าง
อ๋อ เข้าใจแต่ว่าเราไม่ใช่คนจีนนี่เนื้อแปะเนื้อแพะเอ้ย
นี่มันโคตรอร่อย
อร่อยไหม
จิ้มนี้อร่อย
อุ้ยเนื้อหายใส่ดอกกุ้ยช่าย อืมอร่อย อร่อยมาก ดีมาก
เนี่ยมันควรจะมากินตั้งแต่แรก
มันเผ็ดอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่มากมั้งยังไม่ได้กิน
ซุปหม่าล่าของที่ร้านนะคะมินว่าเหมือนของที่จีนจริงๆเลยค่ะเพราะมินเคยไปกินที่เมืองจีนมาก่อนเนาะส่วนซุปที่มินชอบอ่ะจริงๆแล้วที่สุดก็คือซุปฟักทองไม่ค่อยเผ็ด คือของหม่าล่าของเขาจะค่อนข้างจะเผ็ดร้อนนะคะถ้าใครชอบต้องมาชิม
ก็เดี๋ยวค่อยไปตามจากเฟซ ก็คืออ่านดูแล้วไม่มีก็ดู จื จืด ไม่หวานสมใจ
ราคาอาหารสำหรับร้าน CQK Hot Pot นะคะ มินว่าไม่ค่อยแพงนะ ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิก 199 บาทใช่ไหมคะ เราจะมีส่วนลดอีกตั้ง 30% แน่ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวร้านอาหารแบบสั้นๆนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย